ก็คือทีมนาฏยตรีศิลป์ค่ะ ฝึกสอนโดยคุณครูหญิงนะคะ จากบ้านนาฏศิลป์ครูหญิงค่ะ ในการแสดงระบำกลองยาวนะคะนำแสดงโดยเด็กหญิงมนทการวงสงวนนะคะ จากโรงเรียนวัดตลาดอุดมวิทยา เด็กหญิงม่านฟ้ายอดเพชร จากโรงเรียนเอกบุรพาวิเทศศึกษา และเด็กหญิงกัลยรัตน์นาเมือง โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นั่นเองค่ะ
ฮัลโหลถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่ 4 ของเราด้วยค่ะ
เก่งขึ้นออมใจ
จบลงแล้วนะคะสำหรับการแสดงนะคะจากทีมที่ 4 นะคะ จากทีมนาฏยตรีศิลป์นะคะ จากโรงเรียนบ้านนาฏศิลป์ครูหญิงนะคะ ต่อไปค่ะ